แต่ที่ชัดที่สุดก็คือน่าจะก๊วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าโดยเฉพาะถ้าไปถามไผ่
ครับ
ลิก
อืม
นะคะไหนๆเมื่อวานก็เจอไผ่ ลิกอยู่แล้วนะคะเป็นสสกำแพงเพชรสสกำแพงเพชรนะคะพรรคเศรษฐกิจไทยเมื่อวานเขาว่ายังไงบ้าง
นี่เขาบอกเลย พวกผมเนี่ยพรรคอะไรก็ไม่รู้ แต่จะกลับมาอยู่พลังประชารัฐเหมือนเดิมจะมาช่วยลุงป้อมเห็นไหมฮะ
อันนี้ชัดเจนละเปิดหน้าเปิดตัวแบบนี้ไม่ต้องแปลไม่ต้องตีความแสดงว่า
โอ้ชัดที่สุดแล้วอย่างนี้
คัมแบค แน่เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพรรคไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการพรรคก็ตั้งรับกันดีๆ
ใช่ ครับ
หรือใครที่กำลังตัดสินใจจะอยู่กับลุงป้อมลุงตู่ก็ตั้งรับกันดีๆว่าร้อยเอกธรรมนัสกลับแน่นอน
กลับมาแน่นอนนะฮะ
เออจะอยู่กันไหวไหมอ่ะ
ใช่